ผมไตรมาสแรกของ KCE นะครับก็เติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า
อืม
Q2 Q3 เรามองว่าการเติบโตจะดีกว่านี้นะครับ
ครับอืม
target ของเราทั้งปีนี้ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 13-15% นะครับ
อืมครับอันนี้คือตัวรายได้
ตัวรายได้ครับ
ครับอันนี้การเติบโตจะมาจากอะไรบ้างครับพี่
การเติบโตส่วนใหญ่ก็จะมาจากทั้งลูกค้าใหม่นะครับที่กำลัง
อืม
ramp up แล้วก็ลูกค้าเก่าที่เรามีโปรเจกต์ที่ไฮเทคมากขึ้น
อืม อือ
ทุกวันนี้เนี่ยทางบริษัทก็ทำ R&D มากขึ้นนะครับเพื่อให้เราสามารถผลิตPCB
อืม
เนี่ยที่มี value added มากขึ้นที่ layer เขาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ 8 layer
อืม อืม ครับ
หรือว่าเป็น HDI หรือเป็น semi flex นะหรือเป็น
อืม
any layer board
อืม
นะครับตัวพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ KCE เนี่ยสามารถมียอดขายที่เติบโตขึ้นนะครับเนื่องจากเรามี
อืม
product ใหม่ๆขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืมครับตอนนี้เรามีการลงทุนขยายกำลังการผลิตยังไงบ้างแผน
ใช่ครับจริงๆตอนนี้เนี่ยเราอยู่ระหว่างกลางเฟส3นะครับซึ่งเฟส3เนี่ยมี
อืม
capacity ทั้งหมด 700,000 ตารางฟุตนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย 700,000 เนี่ยเราได้ขยายไป 200,000 นะครับณวันนี้เนี่ยเรากำลัง
อืม
invest อีก 200,000 ตารางฟุตนะครับในขณะที่ครึ่งปีหลังเนี่ยเรา
อืม
target ที่จะใส่ 300,000 สุดท้ายในเฟส3
อืม อืมครับผมอันนี้ถามถึงในเรื่องของตัวแปรก่อนหน้านี้ที่มีความกังวลเรื่องราคาทองแดงหรือว่าตรงนี้ให้พี่แอมช่วยประเมินให้นิดหนึ่งว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมว่าสถานการณ์เริ่มนิ่งขึ้นนะครับในส่วนของตัว copper foil นะครับ
อืม
ราคา LME เนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับจะเห็นว่า
อืม
LME ก็ขึ้นมาพอสมควรในอดีตนะครับในปี1ปีที่ผ่านมา
ครับ อืม
แต่ที่ นักวิเคราะห์หลายๆคนหรือนักลงทุนหลายๆคนห่วงเนี่ยเป็นราคาของทองแดงนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีตลาดของรถ
อืม
EV car นะครับตลาดของแบตเตอรี่
อืม
ลิเธียมไอออนเนี่ย
ครับ
เข้ามาซื้อ copper foil ด้วยทำให้ ตัว supply เนี่ยอาจจะ shortage นิดหน่อยนะครับทำให้ตลาดเนี่ย
อืม
fluctuate ขึ้นมานะครับราคาการทำ
อืม
copper foil เนี่ยขึ้นมา
อืม
แต่ผมมองว่าตัวนี้ไม่น่าจะ sustain ไปยาวนะครับไม่น่าจะอยู่ยาวผมเริ่มเห็นตลาดเนี่ยเริ่มนิ่งขึ้นแล้วก็มี
อืม อืม
supply มากขึ้น
ครับ
นะครับใน Q1 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยpricing
อืม
เริ่ม stable แล้ว
อืม
นะฮะแล้วผมว่า Q2 Q3 Q4 เนี่ยจากที่เราทำ research มา
อืม
ทั้ง Q1 ที่ EV car ในจีนเนี่ยอาจจะไม่ได้ขายได้เยอะเท่าปีที่แล้วนะฮะ
อืม
ข้อ 2 คือ capacity ที่จะกลับเข้ามาในตลาด
อืม
นะครับแล้วก็ข้อ 3 คือ capacity ที่เพิ่มขึ้นในตลาด
อืม ครับ
คือใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มี copper foil ที่ปิดไปเยอะ
ครับ
ตัวพวกนี้ก็กลับมาเปิดในตลาดนะครับตัวพวกนี้ก็จะเป็น
อืม
key
อืม
หนึ่งด้วยที่จะทำให้ตลาด copper foil เนี่ยนิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นเทรนด์ pricing ที่ลง
อย่างนี้น่าจะกลับมาส่งผลดีกับ KCE ในแง่ไหนบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่า ในแง่หลักๆเลยนะครับก็คือ cost นะครับถ้าเกิดcopper
อืม
ราคาลงเนี่ย gross margin เราก็จะ
ครับ
improve ขึ้นกว่าเดิม
อืม
แถมจะแข็งแรงกว่าเดิมนะครับเพราะว่าณวันนี้เนี่ย
ครับ
gross margin เราถูก affect ด้วย copper foil นะครับ
อืม
แต่ภายใน Q1 Q2 เนี่ย
ครับ
เราก็จะมี cost saving มี efficiency ที่เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับแน่นอนถ้าเกิด copper กลับไปลงเหมือนเดิมเนี่ยefficiency
อืม
ที่ทำไว้นะหรือ
อืม
cost saving ที่ทำไว้ก็ยังดีอยู่นะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
gross margin ก็จะดีกว่า peak ที่เคยทำไว้
อืมครับอย่างงี้เฉลี่ยคิดว่าน่าจะดีกว่าปีที่แล้วไหมครับหรือว่าน่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วในส่วนของ Margin
ปีนี้ในส่วนของ gross margin ผมว่า อาจจะใกล้เคียงปีที่แล้วบวกลบนิดหน่อย
อืม อืม
ไม่ได้ต่างกันมากเฉลี่ยทั้งปี
อืม